ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาการยกร่างรัฐธรรมนูญมีองค์กรใหม่เกิดขึ้น และมีองค์กรอิสระถูกควบรวมนะครับ โดยคณะกรรมาธิการก็ยืนยันเป็นไปเพื่อความเหมาะสม ติดตามจากรายงานของทีมข่าวการเมืองครับ
ผ่านมา 3 สัปดาห์สำหรับการยกร่างรัฐธรรมนูญรายมาตรา สัปดาห์ที่ผ่านมามีการกำหนดองค์กรใหม่หลายชุด ตั้งแต่ให้มีคณะกรรมการดำเนินการจัดการเลือกตั้ง หรือกจต.มาทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งแทนคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ถอยมาเป็นเพียงผู้กำกับดูแลทำให้หมดข้ออ้างที่ว่ากำลังคนไม่เพียงพอ เพราะจะมีผู้ทรงคุณวุฒิจากฝ่ายต่างๆ ระดับปลัดกระทรวงสามารถตั้งข้าราชการในหน่วยงานเข้ามาทำหน้าที่ได้ เพื่อให้การเลือกตั้งสส.สภาท้องถิ่น รวมทั้งการออกเสียงประชามติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขณะที่องค์กรอิสระใหญ่อย่างคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และผู้ตรวจการแผ่นดิน จะต้องถูกควบรวมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เป็นเสมือน One Stop Service ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่กรรมการสิทธิ์ออกแถลงการคัดค้าน แต่ผู้ยกร่างย้ำว่าจำเป็นต้องทบทวน โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพของงาน และการดูแลประชาชน โดยไม่กระทบกับอำนาจและสิทธิของเจ้าหน้าที่
แล้วในวรรคสองเนี่ยก็บัญญัติไว้ให้ชัดเจนว่าให้กรรมาธิการยกร่างเนี่ย ทบทวนความจำเป็นในการคงอยู่ขององค์กรอิสระทั้งหลาย และถ้าองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยยังคงอยู่เนี่ยก็ต้องให้คำนึงถึงประสิทธิภาพในการทำงานด้วย
ด้านการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแนวรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ได้เพิ่มบุคคลต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็น8กลุ่มด้วยกัน รวมถึงกรรมการในองค์กรอิสระด้วย นั่นหมายถึงว่ากรรมการปปช.กกต.และกรรมการอิสระที่จะตั้งขึ้น ก็ต้องถูกยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเช่นกัน อีกทั้งยังกำหนดให้ผู้ที่ครอบครอง หรือดูแลทรัพย์สินของผู้ที่อยู่ใน8กลุ่มดังกล่าว ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ก็ต้องแจ้งทรัพย์สินหรือหนี้สินในส่วนนั้นด้วย หากมีการซื้อทรัพย์ หรือโอนทรัพย์ให้ใครก็ต้องชี้แจง เพื่อป้องกันปัญหาการซุกทรัพย์สินให้คนใกล้ชิดเหมือนในอดีต และหากใครมีพฤติการส่อในทางทุจริต กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ หรือใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญ รัฐสภาสามารถใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง ถอดถอนออกจากตำแหน่ง และตัดสิทธิทางการเมือง 5 ปี จากเดิมต้องใช้เสียงสวถึง3 ใน 5นอกจากนี้ยังมีการให้กรรมการแต่งตั้งข้าราชการโดยระบบคุณธรรม เพื่อป้องกันนักการเมืองแทรกแซงการยกย้าย อย่างไรก็ตามในสัปดาห์หน้าจะต้องติดตามหมวดว่าด้วยผู้นำการเมืองที่ดี ซึ่งจะมีบทบัญญัติเกี่ยวกับผู้ที่จะเข้าสู่การเมือง ว่าจะมีคุณสมบัติต้องห้ามอย่างไรบ้าง เพื่อการคนไม่สุจริตเข้าสู่การเมือง ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ